อาทิตย์เอ๋ย อาทิตย์ตยา ดูดู ช่างน่า สงสาร เมื่อพี่น้อง ไม่ต้องการ อยากกลับสถานก็ยังเพียง มาแต่งกาย เป็นบุรุษ นามราชบุตร จันทิมา เป็นรัฐทายาท มาสง่า สถาปนาชื่อเสียง ทั้งอำนาจวาสนา ทั้งศักดินา ฐานะ เพราะเวลา วาระ สุดที่จะ หลีกเลี่ยง ไม่ว่าเป็นบุญ หรือเป็นกรรม ทุกถ้อยคำยังคิด มีศีลธรรม งามสถิต มีดวงจิต แท้เที่ยง จะขอเป็นดาวที่กล้าวแกล้ง ไม่ยอมแพ้แสง ตะเกียง นับตั้งแต่ท่านมังสีจะช่วยเหลือชีวิตเราไว้ เราก็ต้องแต่งตัวเป็นชาย ใช้นามว่าราชบุตรจันทิมา โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนเลย ดูสิ ต้องพลัดบ้านพลัดเมือง แต่ใช่ว่า มาอยู่ที่นี่จะลำบากก็หาไม่
ถวายบังคมด้วยเพคะ
มาอีกแล้ว
ทรงพระรำพึงอะไรไม่ทราบเพคะผมฉันบอกแล้วยังไงล่ะว่าพยายามเก็บอาการไว้ให้มิดมันไม่ให้ใครจับได้เวลาพระองค์อยู่คนเดียวนี่เผลอตัวอยู่เรื่อยเลยเพคะ
นี่ เมยแป๊ด
เพคะ
ปล่อยให้ฉันเนี่ย ได้อยู่แบบแบบตามภาษาของฉันบ้างได้ไหม จ้องอยู่ตลอดเวลาเลยไม่มีใครมามองไม่มีใครมาเฝ้า
ขอเดชะทรงได้โปรดพระเจ้าค่ะ บัดนี้มีราชทูตจากเมืองขององค์บาสลองต้องการเข้าเฝ้าด่วนเลยพระยาค่ะ
ราชทูต
ไปบอกราชทูต
ฮะ
ฉันไม่อยู่ฉันไม่อยู่ฉันป่วยฉันป่วย
ไม่ ไปไป ตายแล้วจะไปไหนเพคะ พระองค์ราชทูตต่างแดนมาแบบเนี้ยพระองค์หนีไป แล้วใครแล้วเพคะจะจะต้อนรับต้องสู้สิเพคะวางกิริยาบถมาตรงนี้เพคะตั้งสติตั้งสติเชื่อฉันเชื่อแล้วโถโถตะคริวกินแล้วมั้งเนี่ยพระองค์โกฟังนะเพคะ ถ้าราชทูตต่างแดนมาเห็นไม่มีพระองค์พระอะไรจะเกิดเพราะฉะนั้นแล้วเชื่อหม่อมฉัน
ใจเต้น
ไม่ต้องเต้นเพคะตั้งสติตั้งสติ ทำตามที่หม่อมฉันบอกนะเพคะ ออกไป ไล่พัง หน้าตั้งตาโต โอ้ ต่อไปเพคะต่อไป
จะให้เข้าเฝ้าได้หรือยังล่ะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจ๊ะเดี๋ยวนะจ๊ะ
เออเออ
อกท้ายไหล่พึงหน้าตึงตาโต
เออ ถ้าเข้ามาให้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 ก้มหน้าเข้ามาห้ามเงยหน้านะ
เพ เพคะเพคะ
จนกว่าจะสั่ง
นี่ไปแล้ว